ปัตตานีได้ชื่อว่าเป็นเมืองงามสามวัฒนธรรมที่แสดงออกถึงความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งผู้คนที่นี่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างงดงาม และนี่คือเหตุผลเราจึงตั้งใจไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของแต่ละวัฒนธรรมในเมืองปัตตานี เริ่มกันที่ศูนย์รวมจิตใจพุทธศาสนิกชนในภาคใต้วัดราชบุรณะ หรือที่รู้จักกันว่าวัดช้างให้ วัดเก่าแก่กว่า 300 ปี เป็นวัดที่ชาวพุทธศรัทธาและเลื่อมใสในหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นอย่างมาก ส่วนสถูปที่บรรจุหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ด้านหน้าวัด ซึ่งติดกับทางรถไฟ ชาวปัตตานีเรียกว่าเขื่อนหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เพราะคำว่าเขื่อนเป็นภาษาใต้แปลว่าสถูปที่บรรจุอัฐของท่านผู้มีบุญสถูปแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวปัตตานี จึงไม่แปลกที่จะมีคนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะหลวงปู่ทวดที่วัดฉางไห้อย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว จากนั้นเราเดินทางกันมาที่มัสยิดกลางปัตตานี มัสยิดที่ถูกกล่าวขานว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย และได้รับฉายาว่าทัชมาฮาลเมืองไทย สร้างในปี 2497 มีสถาปัตยกรรมคล้ายทัชมาฮาลของอินเดีย ตรงกลางเป็นอาคารมียอดโดมใหญ่ มีโดมบริวารสี่ทิศ มีหออาซานอยู่สองข้างสูงตระหง่าน ส่วนด้านหน้ามัสยิดมีสระน้ำสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่สะท้อนภาพมัสยิดทั้งหลัง เป็นภาพสวยงาม ตัวมัสยิดสีขาวสลับส้ม มีโดมขนาดใหญ่สีเขียวอลังการ สมกับฉายาทัชมาฮาลเมืองไทยเลยจริงๆ ปัจจุบันมัสยิดกลางปัตตานีเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ แม้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม แต่ที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพและปฏิบัติตนอย่างสำรวมและสุภาพ โดยมัสยิดกลางปัตตานีเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทียกเว้นวันศุกร์ซึ่งเป็นวันละหมาดประจำสัปดาห์ ซึ่งคนที่นี่น่ารักมากๆ ถัดจากมัสยิดกลางปัตตานีเรามาปิดท้ายด้วยเส้นทางวัฒนธรรมสุดท้ายก็คือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว อยู่คู่กับเมืองปัตตานีมายาวนานนับร้อยปี ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชาวจีน หรือมีเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานี แต่เดิมที่นี่คือศาลเจ้าโจวซื่อกง เทพเจ้าแห่งการรักษาเป็นเทพประธานประจำศาล ต่อมาได้มีการอัญเชิญรูปแกะสลักเจ้าแม่ลิ้มกอเดี่ยว จากสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเดี่ยวที่บ้านกรือเซะมาประทับ และมีการเรียกขานศาลเจ้าแห่งนี้ใหม่ว่าศาลเจ้าเล้งจูเกียง หมายถึงศาลเจ้าแห่งความเมตตาและศักดิ์สิทธิ์ แต่ชาวบ้านก็มักเรียกติดปากว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว จนกลายเป็นชื่อที่คนรู้จักอย่างในทุกวันนี้ นี่ก็คืออีกแง่มุมที่งดงามของเมืองปัตตานี นอกจากปัตตานีจะเป็นเมืองสามวัฒนธรรม ยังเป็นเมืองงามสมชื่อ ทั้งบ้านเมืองสวยแบบไทย จีน อิสลาม ซึ่งสะท้อนความเชื่อและวิถีชีวิตต่างกัน รวมถึงผู้คนที่มีจิตใจงาม รอยยิ้มหวานและสายตาเป็นมิตร มาลองทำความรู้จักปัตตานีในมุมใหม่ที่อาจจะไม่เคยรู้กันมาก่อนนะครับ